และคันนี้นะฮะเลขไมล์40,000 กิโล 40,000 กิโลครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโล ชื่อของเขาคือ Toyota Veloz ครับ ซึ่งคันนี้ก็ตัว 1.5 Premium นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ซึ่งไฟเลี้ยวของเขานะครับจะอยู่ทางด้านล่างนะเป็นไฟ LED เลื่อนๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายของเขานี่เป็นแบบ Full LED เต็มระบบเป็นเส้นตรงแบบนี้ คือเปิดตอนคืนนี่คือสวยมากนะครับ บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์ซึ่งหน้าปัดเรือนไมล์นี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ที่ผมชอบมากๆเลยนะของเจ้า Veloz นะครับ คือเขาจะเป็น Full Digital แบบเต็มระบบเลยนะฮะ เจ Regent Home Car ครับ วันนี้ผมรถหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ เป็นรถทรงมินิ MPV นะครับแบรนด์ Toyota นั่นเองเนาะชื่อของเขาคือ Toyota Veloz ครับ ซึ่งคันนี้ก็ตัว 1.5 Premium นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ คันนี้ไฮไลท์ของเขาคือเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปเต็มครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไปด้วย เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Regent Home Car ครับ มาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยจะบอกว่าเป็นการดีไซน์ของเขานะครับ บริเวณกระจังด้านหน้าตรงนี้ใช่ไหม ดีไซน์ของกระจังด้านหน้านะครับจะเป็นสี piano black เป็นหกเหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะ ซึ่ง ดีไซน์ของเขามาให้ตากล้องมาดูใกล้ๆสักเล็กน้อยครับ จะให้ดูตรงนี้มันเป็นสี piano black นะครับผมช่องไฟต่างๆเนี่ยจะเป็นทรงคล้ายๆกับ diamond cut นะครับโลโก้ Toyota สีโครเมียมแบบนี้ และไฮไลท์อย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือบริเวณไฟครับ ซึ่งไฟเลี้ยวของเขานะครับจะอยู่ทางด้านล่างนะเป็นไฟ LED เลื่อนๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านบนจะมีไฟ daytime running light นะครับ ไฟหลักของเขาเป็นแบบ full LED เต็มระบบครับ ขยับมาทางด้านล่างครับ จะมีเป็น fog lamp มาให้นะฮะ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ ผมตัดกับสี piano black ครับ ซึ่งคันนี้สีที่ได้มานะครับเป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับซึ่งเป็นสีที่หายากมากๆ และตัวนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับ เป็นตัวพิเศษครบรอบ 60 ปีนะครับผม ซึ่งในลายการผลิตนั้นตัวในปี 22 เนี่ยจะเป็นตัวครบรอบ 60 ปีทุกรุ่นเลยของทาง Toyota นะครับผม ขยับมาทางด้านซ้ายมือครับ ให้ดูเล็กน้อยบริเวณโคมคุมไฟครับ ให้ดูความใสความสดนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยงาสะเก็ดหินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งรถคันนี้คือรถเพียงเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในด้วย แล้วก็โครงสร้างต่างๆนะครับว่ารถ 40,000 รถเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 จะเป็นประมาณไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวส่วนต่อไปครับเราไปดูภายใต้ฝากระโปรงกันครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับ มาดูภายใต้ฝากระโปรงกันครับกับเครื่องยนต์นี้เครื่อง1,500ผมเรียนแจ้งข้างต้นไปนะครับ มาให้ดูสภาพก่อนนะครับว่าไม่มีคราบเยิ้มย้อยใดทั้งสิ้นนะฮะซึ่งเครื่องยนต์อันนี้ที่ได้เป็นเครื่องยนต์4สูบแถวเรียงครับ Double Overhead Camshaft เนาะซึ่งเป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะครับอัตราที่เติมน้ำมันของเขาเนี่ยอยู่ที่ใช้ที่ทางโรงงาน Toyota เขาเคลมมานะอยู่ที่ประมาณนะครับ14ถึง16 โลต่อ 1 ลิตรครับแต่เมื่อเรามาใช้งานจริงครับอยู่ที่เฉลี่ยประมาณสัก 15-14 โลลิตรมีให้เห็นนะครับมาดูโครงสร้างของตัวรถกันสักเล็กน้อยนะครับมาดูด้านขวาของตัวรถครับบริเวณแก้มนะฮะ mark ต่างๆ spot ต่างๆน็อตต่างๆเดิมนะครับไม่มีการแกะถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมถึงด้านในครับน็อตฝากระโปรงด้านหน้าครับไม่เคยทำสีหรือมีการเปลี่ยนมาก่อนนะครับผมขยับมาทางด้านล่างครับกิ๊บล็อกไฟนะครับไฟนิ่งไฟเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นครับคานหน้าต่างๆเดิมนะครับผมช่องต่างๆกลมสวยแบบนี้สติ๊กเกอร์ต่างๆมีให้ครบคันนะฮะอันนี้การันตีได้อย่างหนึ่งว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการโดนชนด้านหน้ามาแน่นอนครับขยับมาส่วนต่อไปบริเวณไฟนะครับ ไม่เคยมีการแกะถอดไขหรือเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับขยับมาทางด้านบนครับแก้มด้านซ้ายมือนะครับ น็อตเดิม mark เดิม spot เดิมสวยๆเลยด้านในน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับผมขยับขึ้นทางด้านบนคุณพี่จ๋านะฮะ ให้ดูหน่อยรถคันนี้เลขไมล์40,000 กิโลนะครับดูตรงฉนวนกันความร้อนด้านหน้านะครับจะต้องไม่ใหม่จนเกินไปแล้วก็ไม่มีฝุ่นเยอะนะครับอันนี้คือตรงแบบว่าเลขไมล์40,000ก็จะประมาณนี้เนาะมีความสะอาดสะอาดนิดนึงนะฮะส่วนต่อไปด้านบนฝากระโปรงครับรูระบายอากาศต่างๆเดิมโรงงานนะครับผมสีที่สวยเลยยางซิลิโคนเดิมนะฮะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับรวมๆแล้วสภาพด้านหน้าถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันคือด้านข้างของตัวรถกันดีกว่านะครับผมซึ่งคันนี้เป็นตัวท็อปใช่ไหมเราจะได้ล้อแม็กเป็นขอบ 17 นิ้วมาจากโรงงานเลยนะครับผม นะครับมาดูด้านนี้กันนะครับ ส่วนของด้านข้าง มาดูส่วนถัดไปกันนะฮะคือด้านข้างของตัวรถนะครับซึ่งล้อแม็กที่ได้มานะฮะเป็นแม็ก ขอบ 17 นิ้วนะฮะเป็นสีดำปลัดเงานะฮะเป็นแม็ก5ลูกนะครับส่วนในเรื่องของดิสเบรกนะครับให้ดิสเบรกมาถึง 4 ล้อเรียบร้อยเลยครับหน้าหลังเนาะในส่วนของยางครับเป็นยางปีใหม่เรียบร้อยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะฮะ ขยับมาทางด้านบนครับ กระจกของเขานะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดสีดำตรงนี้เนาะไฟเลี้ยวมีมาให้มุมกระจกครับเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เต็มระบบเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะด้านบนมีราว rack หลังคามาให้นะครับกรณีเราจะติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มเติมนะฮะจะได้ไม่ต้องมารัดกับตัวแชสซีตัวรถเนาะติดตั้งบนราว rack ได้เลยนะครับและคันนี้ครับ ได้กุญแจรีโมทมาเรียบร้อยนะฮะซึ่งรีโมทเขาเท่นะจะมีปลดล็อกรถครับ ล็อกรถได้ผ่านตรงนี้นะกดเป็นรูปโลโก้ Toyota ครับ เป็นการล็อกรถนะฮะแล้วเมื่อเปิดของเขานะครับเป็นแบบ smart keyless เรียบร้อยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ มาดูโครงสร้างกันนะครับ อันนี้รถไมล์40,000ผมไม่อยากจะแกะเยอะเลยนะดู แน่นมากนะฮะมาดูโครงสร้างกันครับเม็ดอาร์คต่างๆเนาะถามว่าทำไมถึงเปิดให้ดูครับผมจะพูดเสมอในทุกๆคลิปนะฮะเหมือนได้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้มาดูรถจริงๆที่ Regent Home Car ครับมาดูเม็ดอาร์คต่างๆ spot ต่างๆครับเดิมนะฮะไม่มีการโดนด้านข้างมานะครับสีนี่เนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะไล่ไปเลยครับ mark ต่างๆสองฝั่งต้องเท่ากันนะครับเพจสติกเกอร์ต่างๆมีให้ครบคันนะฮะไม่มีการผ่านการทำสีใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผม รวมไปถึงด้านในครับบริเวณนะฮะแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับเป็นสีเดิมจากโรงงานไม่มีการผ่านการโดนน้ำท่วมมาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมบริเวณส่วนถัดไปคือส่วนของฝาประตูนะครับซอฟฝาประตูต่างๆเดิมนะครับไม่มีการแกะถอดไขหรือเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมาดูส่วนถัดไปกันนะครับก็บริเวณแผงประตูด้านข้างครับวัสดุของเขานะครับจะเป็น soft touch ตัด soft touch เป็นสี two-tone นะครับผมเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับส่วนด้านล่างตัวนี้เป็นหนังเนาะ เป็น soft touch หมดเลยนะครับแล้วแผงควบคุมครับ จะมีเป็นนะครับพับปรับกระจกนะครับ center lock นะครับล็อกกระจกนะครับกระจกออโต้มีให้คู่หน้านะครับเป็นออโต้เนาะส่วนบานอื่นเป็นแบบไฟฟ้าทั่วไปนะครับและนะครับ Veloz คันนี้มีกันสาดมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับเป็นกันสาดตรงรุ่นของ Toyota Veloz นะครับขยับไปดูด้านฝาท้ายกันซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบมากในตัว Veloz นะเพราะผมเคยมีประสบการณ์ตรงครับ เดินทางโดยสารตอนกลางคืนเนาะขับตามรถรุ่นนี้ครับซึ่งแต่ก่อนเราไม่รู้คือรถรุ่นอะไรไฟท้ายของเขานี่เป็นแบบ Full LED เต็มระบบเป็นเส้นตรงแบบนี้คือเปิดตอนกลางคืนนี่คือสวยมากนะครับเป็น LED เต็มระบบนะครับทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยเป็น LED เช่นเดียวกันนะครับซึ่งไฟเบรกนี่เท่มากนะฮะด้านบนมีครีบฉลามมาให้ครับพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่ 3 มีมาให้เรียบร้อยครับการปัดน้ำฝนด้านหลังใช้งานได้ปกตินะครับและคันนี้ซึ่งที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับจะเป็นตัวครบรอบ 60 ปีนะครับของทาง Toyota นะครับผมจะมีสติ๊กเกอร์แปะมาให้นะมีรอบคันเลยนะจ๊ะเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ 2 ตำแหน่งครับกล้องถอยหลังมีให้ครบคันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายใต้ฝาท้ายกันนะครับอันนี้เป็นรถ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับผมสามารถพับเบาะได้ทุกที่นั่งเนาะแต่ผมขอแยกพับเบาะให้ดูฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นพับแบบ 50 ต่อ 50 นะครับ เมื่อเราพับไปครับ ที่เก็บสัมภาระนะครับจะมีให้จุใจเลยเป็นพับแบบเนียนๆแบบ100% เลยนะครับ ใส่ของสบายๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางต่างๆถุงกงถุงกอล์ฟนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับประมาณนี้สำหรับฝาท้ายด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับว่าออปชันต่างๆที่เขาให้มาจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับและตอนนี้นะครับเราได้เข้ามานั่งในเจ้า Veloz แล้วมาเราสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับซึ่งข้อดีของ Veloz ก็คือนะครับปุ่ม push start ของเขาจะอยู่ด้านซ้ายมือถ้าเกิดอยู่ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นอันตรายมากนะสมมตินะครับเราเกิดเหตุสุดวิสัยเปิดกระจกคุยกับคนแปลกหน้านะครับผมซึ่งกระจกอยู่ทางด้านขวาเปิดกระจกปุ๊บครับเมื่อเขาสามารถจะแบบว่า ทำไม่ดีเป็นอะไรกับเรานะก็แค่เอื้อมมือมาปิด push start ก็คือดับเลยเราก็ทำไม่ทำอะไรได้เลยแต่พออยู่ด้านซ้ายมือครับจะเป็นการ save ตัวเราเองด้วยนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ผมชอบนะครับอ่ะมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับเหยียบเบรกกับปุ่ม push start ครับ ชึ่งเดียวติดนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม ปิดนู่นปิดนี่ก่อนนะเดี๋ยวเสียงเข้านะครับผมอ่ะมาเริ่มการรีวิวกันนะครับผมมาดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับอย่างแรกเลยนะสัมผัสแรกที่ผมขึ้นมานั่งเลยนะครับคือภายในของเขากว้างมากแล้วข้อดีของ Toyota เลยนะครับคือแอร์เขาจะเย็นเร็วมากนะฮะมาดูวัสดุกันดีกว่ามาเริ่มกันที่บริเวณนะครับบริเวณหน้าปัดเรือนไมล์ซึ่งหน้าปัดเรือนไมล์นี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับของเจ้า Veloz นะครับคือเขาจะเป็น full digital แบบเต็มระบบเลยนะฮะอย่างเช่นด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นการบอกตำแหน่งรถนะครับอย่างเช่นตอนนี้ประตูด้านซ้ายเปิดไปอยู่ก็จะขึ้น ว่าประตูเปิดอยู่นะครับแล้วเปิดด้านขวาก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมด้านล่างเนี่ยเป็นการบอกรอบเครื่องยนต์นะครับซึ่งรอบเครื่องยนต์ได้ถึงอยู่ที่ 8,000 รอบเลยนะครับด้านขวามือจะเป็นการแจ้งความเร็วครับอันนี้อยู่ที่0 กิโลเมตรนะด้านล่างจะเป็นการแจ้ง น้ำมันนะครับนี่อยู่ที่ประมาณสักน่าจะ2ขีดนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งรอบเครื่องยนต์ให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันเพื่อฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับ รอบต่างๆนี่เดินนิ่งๆเลยนะครับผมเมื่อเราก่อเราก็เดินเดินเดินนิ่งๆเลยนะฮะเครื่องดีมากนะครับผมมาดูส่วนต่อไปกันก็คือส่วนของบริเวณพวงมาลัยนะครับผมซึ่งพวงมาลัยของเขานะฮะวัสดุของเขาจะเป็นหนัง มานะครับผมเป็นพวงมาลัย3ก้านซึ่งข้อเสียก็มีนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะด้านซ้ายมือครับจะเป็นการเป็นกับ multifunction นะครับด้านขวามือเกี่ยวกับรับสายตัวเข้าตัวออกครับบังคับโหมดต่างๆมี drive mode อะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยนะครับผมและส่วนข้อเสียที่ผมแจ้งข้างต้นไปครับอันนี้เป็นตัวท็อปสุดก็จริงเนาะระบบ Toyota Sensing มีมาให้ครับแต่นะครับไม่มีระบบ Cruise Control หรือ Adaptive Cruise Control ก็คือไม่มีมาให้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียนะกรณีเดินทางไกลอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับขยับมาทางด้านข้างครับ บริเวณจอนะครับซึ่งจอ Veloz คือจอเขาใหญ่มากนะเป็น touch screen แบบเต็มระบบนะครับสามารถเชื่อมต่อแอปต่างๆได้ครับไม่ว่าเป็น Apple CarPlay ครับ Android Auto แอป T-Connect ของทาง Toyota ครับกล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเซ็นเซอร์360องศามาให้เรียบร้อยนะครับผมขยับมาทางด้านล่างนะครับจะเป็นตำแหน่งไฟฉุกเฉินนะครับเป็นสีแดงแบบนี้แล้วก็ช่องแอร์2อันนะครับขยับไปทางด้านล่างครับจะเป็นแอร์ออโต้นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับเร่งอารมณ์ให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกัน โอ้โห ซึ่งข้อดีของทาง Toyota ครับคือแอร์เขาจะเย็นเร็วมากๆนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นการบังคับแรงลมครับด้านขวามือเป็นการบังคับอุณหภูมินะครับขยับมาจะเป็น push start นะครับปุ่มต่างๆมีมาให้ครบครันนะครับไฟแจ้งเตือนแอร์แบ็กมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมขยับมาทางด้านล่างครับคือหัวเกียร์นะครับเกียร์นี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับแล้วก็ปรับเล่นโหมด manual ได้ครับมีถึง5 speed นะฮะ ซึ่งหัวเกียร์เขาสวยนะผมชอบมากๆเลยนะครับขยับมาด้านล่างครับ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็โฮเบรกมีมาให้เรียบร้อยและอีกอย่างนึงคือไฮไลท์คันนี้ครับมี wireless charger มาให้นะครับวางมือถือที่มี wireless charge รองรับ wireless charger วางชาร์จได้เลยนะครับผมขยับมาเป็นที่วางแขนนะครับที่วางแขนของเขานะครับวัสดุจะเป็นหนังนะครับแต่ไม่ได้นุ่มมากเนาะจะเป็นแบบหุ้มหนังเฉยๆนะครับความลึกอยู่ที่ประมาณครึ่งฝ่ามือนะครับความลึกประมาณครึ่งฝ่ามือถือว่าใส่ของกระจุกกระจิกได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมมาแนะนิดนึงแล้วกันเมื่อที่ผมแจ้งเมื่อข้างต้นไปนะครับ ว่านะครับผมคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลใช่ไหมวิธีการดูครับ2อย่างง่ายๆนะมาดูที่พวงมาลัยครับ จะต้องไม่เงานะครับแล้วก็ไม่มีรอยแตกถ้าเกิดเงามีรอยแตกเราการันตีได้เลยครับว่าผ่านการใช้งานมาหนักนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องจับสัมผัสทุกวันในการขับขี่นะครับอันนี้คือไม่เงาเลยอีกอย่างส่วนต่อไปก็คือบริเวณหัวเกียร์ครับหัวเกียร์จะต้องไม่เงาไม่มันนะครับนี่คือแบบใสๆเนียนๆมันออกจากห้างมาเลยนะครับผมขยับมาทางด้านบนนะฮะบริเวณคอนโซลกลางนะครับวัสดุต่างๆนะครับเป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปมานะครับไม่มีรอยแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นครับแต่อันนี้เสียดายนะน่าเป็น soft touch นะครับเพราะราคาออกห้างของเขาวันนั้นอยู่ที่ 900,000 เลยนะแต่เป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปอยู่นะครับขยับมาทางด้านล่างครับวัสดุจะเป็น soft touch นะครับผมบริเวณของเก๊ะเนาะ ความลึกของเขาประมาณ1ฝ่ามือนะครับ เช่นเคยครับซื้อรถทาง Regent Home Car นะครับผมมีเป็น เล่มเขียวให้อยู่แล้วนะแต่ผมขออนุญาตให้ดูเป็นตัวสำเนานะครับปิดเลขเครื่องไว้นะครับสำเนาครบเล่มครบเอกสารพร้อมโอนนะครับรถคันนี้มือเดียวออกห้างนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับ cup holder นะครับด้านซ้ายมือนั่งฝั่งคนนั่งเนี่ยเท่มากนะเป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นวางมาให้เลยนะจ๊ะมาดูส่วนต่อไปกันในส่วนของเบาะครับซึ่งเป็นตัวท็อปครับเบาะน่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าแต่เป็นเบาะแบบปรับ manual นะครับทุกที่นั่งนะฮะอันนี้คือเป็นความกั๊กของทาง Veloz นะครับต้องเกริ่นก่อนว่า Veloz นะครับต้นกำเนิดเขาอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับไม่ได้ผลิตที่ประเทศไทยถ้าเกิดผลิตที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นพวกอินโนวาใช่ไหมออปชั่นเขาจะจัดเต็มมากกว่าเบาะจะเป็นเบาะหนังแบบเต็มเลยนะครับซึ่งรถที่ผลิตที่อินโดครับส่วนใหญ่จะเน้นใช้งานนะครับอย่างเช่นเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับสลับกับหนังเนาะถ้าเกิดผลิตที่ประเทศไทยผมการันตีเลยเบาะหนังแน่นอนทุกที่นั่งนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะมาดูทางด้านบนครับม่านบังแดดนะฮะ ฝั่งคนขับไม่มีกระจกครับ ฝั่งคนนั่งมีกระจกพร้อมกับไฟนะครับ แล้วข้อเสียก็มีครับวัสดุของเขาผมขอให้ดูทีหนึ่ง เหมือนไม่ใช่กระจกเหมือนเป็นแบบแผ่นสะท้อนอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ อันนี้ลดราคา 900,000 ไม่มีมาให้นะครับ แต่ก็เป็นกระจกก็ถือว่าส่องได้แต่แบบวัสดุไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ กระจกมองหลังครับเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ มีตัดแสงเรียบร้อยก็บันทึกหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับจากโรงงานนะฮะรวมๆแล้วครับฟีเจอร์ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับความอดทนกว้างขวางถือว่าจะน่าจะเต็มนะครับผมแต่ขอจะ test เสียงให้ฟังอีกสักรอบแล้วกันนะครับ
What they did that made you.
เสียงดัง <laughs> เสียงเพราะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองไปนั่งกันแถว2กันดูดีกว่าครับว่า feeling การนั่งจะเป็นประมาณไหนไปนั่งไปดูกันครับ อ่ะเรามานั่งแถว2กันดูดีกว่านะครับว่า feeling การนั่งจะเป็นประมาณไหนครับผมมีส่วนสูงที่175นะครับมาดู legroom ก่อนเลยนะครับ กว้างนะขึ้นมานั่งเนี่ยนะครับมาลองวัด legroom กันนะครับ legroom ของผมได้ประมาณสัก2กำปั้นครึ่งนะครับ headroom ได้ประมาณ2กำปั้นเช่นเดียวกันนะครับวัสดุเบาะด้านหลังครับถือว่าทำได้ดีนะเป็นหนังสลับกับผ้านะครับ แล้วด้านบนครับมีแอร์ราวมาให้เนาะผมเร่งแรงลมให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกัน โอ้โห เย็นใช้ได้เลยนะซึ่งโอมลมแอร์จะออกทางด้านขวามือนะครับตรงนี้เนาะด้านขวามือด้านซ้ายด้านข้างนะครับปรับได้จากตรงนี้เลยนะปรับแรงลมได้นะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับวัสดุต่างๆด้านหลังนี่นะครับผมในส่วนถัดไปคือไฟด้านบนครับเป็นไฟ LED สีขาวนะ โอเคส่วนถัดไปนะครับก็คือส่วนของเบาะนะครับผมแจ้งข้างต้นไปนะฮะวัสดุเป็นหนังครับแล้วก็สามารถปรับระดับการนั่งได้นะครับผมปรับเอน ได้ประมาณนี้เลยนะครับปรับเอนได้สุดเลยสรีระเมื่อเดินทางไกลจะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้คือสบายเลยนะ <laughs> ครับ สามารถปรับเบาะได้นะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะจะมีสลักอยู่ทางด้านขวามือนะครับเป็นสลักไว้ปรับเบาะเนาะมาจินตนาการกันดูครับเมื่อเราเป็นคนต้องนั่งตรงกลางนะครับมาดูกันว่าจะนั่งจะเป็นประมาณไหนนะฮะ โอเคนะครับผมไม่สูง 175 เนาะ headroom ได้ประมาณกำปั้นหนึ่งนะครับแต่จะติดอุโมงค์เพลานิดนึงนะครับถ้าเกิดเรามานั่งตรงนี้ใช่ไหมอาจจะต้องแชร์ legroom กับเพื่อนๆหน่อยครับประมาณนี้สรีระเมื่อเดินทางไกลก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมปรับเบาะให้เท่ากันก่อนนะ โอเคสรีระเดินทางไกลจะเป็นประมาณนี้ครับถามว่าอึดอัดไหม สำหรับผมนะครับไม่อึดอัดเพราะว่าเรามีหมอนรองคอเลยใช่ไหมในการช่วยให้สรีระของเราอยู่ท่านี้ในการเดินทางไกลถือว่าไม่เหนื่อยครับเพราะว่าพื้นที่เขากว้างนะ legroom ต่างๆกว้างหมดเลย headroom ก็คือเหลือๆไม่อึดอัดนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับแถว2นะเดี๋ยวเราลองไปดูนั่งแถว3กันดูครับว่าคนสูงแบบผมเนี่ยนั่งแถว3จะเป็นประมาณไหนไปดูกันครับ เราลองมานั่งแถว3กันดูครับวิธีการขึ้นแถว3นะครับจะมีสลักอยู่ทางด้านขวามือนะครับบริเวณปีกเบาะเนาะ ยกขึ้นครับดันลงมา แล้วก็ยกขึ้นอีกทีหนึ่งนะฮะลองขึ้นมานั่งกันดูนะครับ อันนี้คือการที่มานั่งโดยที่ไม่ได้ปรับเบาะนะครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องของผมปรับเบาะทางด้านซ้ายมือให้ดูแล้วกันนะครับเมื่อถ้าขึ้นมานั่งแล้วจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่ะผมมานั่งปุ๊บแล้วเอาเบาะลงซิเป็นประมาณไหน นะครับ อึ๊บมาดูกัน โอเคใช้ได้เลยนะครับเมื่อเราปรับรางเบาะนะครับจะเหลือ legroom ประมาณสักกำปั้นหนึ่งถึงกำปั้นครึ่งได้นะครับอันนี้อยู่ที่ของแถว2แล้วจะปรับให้เราประมาณไหนนะครับรวมเลยครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ไม่ร้อนด้วยเพราะว่าเขามีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับผมถ้าเกิดใครกำลังตามหารถ ทรงมินิ MPV สักคันหนึ่งไว้ใช้งานครับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับเครื่องยนต์1,500ประหยัดน้ำมันนะครับ Veloz คืออีกหนึ่งทางเลือกครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคากันกับ rate ผ่อนต่างๆแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆกันครับ เป็นไงบ้างครับซอกทุกมุมของ Veloz ที่ผมพามาให้ดูในวันนี้นะครับผมออกห้างวันนั้นครับ 900,000 กว่าบาทนะพอเป็นมือ2ครับราคาทาง Regent Home Car ตั้งไว้นะครับอยู่ที่ 649,000 บาทกับ Toyota Veloz ครับเป็นตัว 1.5 Premium นะฮะปี 2022 ครบรอบ 60 ปีของทาง Toyota นะครับผมและคันนี้ครับย้ำอีกทีหนึ่งเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเนาะหากใครชอบคลิปแนวนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันไว้ด้วยเนาะหรือถ้าเกิดใครอยากลองขับตัวจริงเจ้า Veloz คันนี้ครับติดต่อได้ที่ Regent Home Car ได้เลยนะครับและขอแจ้งข่าวสารสักเล็กน้อยครับทาง Line Official ของทาง Regent Home Car ครับเปลี่ยนจาก @RegentHomeCar นะครับเป็น @ นะครับ YT Regent นะครับผม add เข้าไปอาจเจอผู้ติดตามน้อยไม่ต้องแปลกใจนะครับคือช่องจริงนะเราเพิ่งสร้างในวันนี้เองนะครับผมแล้วเจอกันที่ Regent Home Car ครับอย่าลืมนะครับชอบคันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบครับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ